ม่อนเกมเมอร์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  เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม
代理メンバー軍隊を率いて現れた最強の刺客を前に、
วันนี้อยู่กับผมในเกมอุลตร้าแมนเป็น
科特隊は窮地に立たされた。
EP สุดท้ายนะครับผม
地球最大の決戦が始まる。ゼットン星人に裏をつかれ、絶体絶命のピンチに立たされた科学
สู้กับเซตตันละ
最強の刺客を前に、ウルトラマン、勝て。
จะมีความยากอยู่หน่อยหนึ่ง อันนี้ผมจะเอาให้จบแบบในซีรีส์นะครับผม คือเราต้องเก็บ special ให้ได้ แค่นั้นคือจบ ต่อแป๊บหนึ่งดิ ตั้งหลักว่า เข้ามาสิ กันได้เว้ย กันได้เว้ย เข้ามา เข้ามา รู้แล้วว่าเซตตันอะ เฮ้ย
ウルトラマンはカラータイマーが消えてしまうと、再び地球上で活動する力を失ってしまう。
ยังพอเล่นกับมันได้อยู่ โคกโคกโคก อยากรู้ว่าถ้ายิง special หน้าเนี่ยเซปตันมันจะกันได้ไหม กันได้ปะ โอเคอันนี้ก็จะจบแบบในซีรีส์แล้วนะครับผม คือท่าแบบท่าในตำนานเนี่ย ง่ายลังลงแล้วก็ แบบนี้
ウルトラマンは敗れ去った。地球の
มา อันนี้เราต้องยิงกระสุนต่อต้านเซปตันนะครับแต่เดี๋ยวก่อน จุดสำคัญของเซตตันอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม เอ๊ะ ยิงพลาด <laughs> โทษที ขอไปอีกรอบ ที่จริงกระสุนตอนเซตตันจะยิงตรงไหนก็ได้ครับคุณผู้ชม แต่ว่าดูเหมือนว่าผมจะเล็งไม่แม่นเอาซะเลย
ウルトラマン、目を開け。
Sorry
私は M78 星雲の宇宙警備隊員ゾフィー。
โอเคนะครับ
ウルトラマン、君は十分地球に尽くした。さあ、私と一緒に光の国へ帰ろう。
ゾフィー、私の体は。
ก็จะจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อกี้ผมไปตัดมา ก็ตัดมานะครับ อะไรแล้วเนี่ย ทำไมพูดแปลกๆจัง เมื่อกี้ผมไปตัดท่อนที่มันมีเพลงออกแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะครับผม ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ติดตามเกมอุลตร้าแมนแล้วก็รอดูผมจนจบนะครับผมขอบคุณครับ เจอกันใหม่ในเกมถัดไป สำหรับเกมนี้ก็ สวัสดีครับผมจบแบบบริบูรณ์แล้ว บ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่วิดีโอตัวหน้าเกมหน้าด้วย